ไปติดตามอีกหนึ่งโครงการใหญ่ของสำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งจราจรกระทรวงคมนาคมนะคะ เป็นโครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้กับชื่อว่าอันดามันริเวล่าค่ะ นี่เป็นโครงการก่อสร้างเส้นทางการท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งอันดามัน ช่วงตั้งแต่จังหวัดระนองเรื่อยไปถึงจังหวัดสตูลระยะทาง หกร้อย กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างการศึกษาความเหมาะสมและการออกแบบ เบื้องต้นคาดว่าต้องใช้งบประมาณการลงทุนกว่า ห้าหมื่น ล้านบาท สำนักงานนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรหรือสนข.กระทรวงคมนาคม จัดเวทีประชุมย่อยครั้งที่สอง เพื่อศึกษาความเหมาะสมและออกแบบแนวคิดเบื้องต้นในเส้นทางท่องเที่ยวเลียบชายฝั่งทะเลอันดามัน ช่วงจังหวัดระนองถึงจังหวัดสตูล หรือที่เรียกว่าโครงการอันดามันริเวียร่า ซึ่งครอบคลุมพื้นที่ หก จังหวัดฝั่งอันดามันค่ะ คุณผู้ชมคะล่าสุดในพื้นที่มีการจัดเวทีย่อยในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต จากการนำเสนอเบื้องต้นเป็นการเชื่อมโยงเส้นทางทั้ง สาม อำเภอของจังหวัดภูเก็ต เริ่มจากสะพานสารสินช่วงรอยต่ออำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงา ผ่านอำเภอถลาง อำเภอกระทู้ และอำเภอเมืองภูเก็ต เส้นทางค่ะ ถ้าดูตามแผนมีลักษณะเป็นวงกลม แล้วก็กลับมาสิ้นสุดที่สะพานสารสิน ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตร
จะมีเส้นทางใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ สองจุดสอง กิโล เพราะว่าโครงข่ายในภูเก็ตเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์แล้ว แต่ว่าจะต้องปรับปรุง ถนนขยายไหล่ทาง แล้วก็ขยายพื้นที่ Red Area จุดชมวิว ปรับปรุงป้ายสิ่งอำนวยความสะดวกที่เป็นองค์ประกอบต่อเนื่องของถนน
จากการรับฟังความคิดเห็นทั้งสองครั้งค่ะ ส่วนใหญ่เห็นด้วย แต่ก็ยังมีความเป็นห่วงถึงผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับสิ่งแวดล้อมนะคะ ทั้งปัญหาขยะที่จะเกิดขึ้นในจุดที่มีการหยุดพักรถ โดยเฉพาะในช่วงที่ลมแรง รวมถึงเป็นการเพิ่มปัญหาจราจรในพื้นที่ให้เข้าไปในชุมชนค่ะ เพราะว่าเดิมก็มีปัญหานี้อยู่แล้ว และในการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม จะต้องให้สอดคล้องกับประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ที่จะประกาศใช้ในช่วงปลายปีนี้ด้วย หลังจากนี้จะมีการรวบรวมข้อมูลจากเวทีรับฟังความคิดเห็น และสรุปผลการศึกษาในพื้นที่เส้นทางในโครงการทั้ง หก จังหวัดอันดามัน รวมระยะทาง หกร้อย กิโลเมตร เพื่อเสนอต่อกระทรวงคมนาคม พิจารณาให้ความเห็นชอบเชิงนโยบาย เบื้องต้นคาดว่าจะใช้งบประมาณไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น ล้านบาทค่ะ